สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับฝนซ่าฟอร์ดโปรแรงอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนจะพาลูกค้ามาชมเจ้ารถยนต์ Ford Ranger คันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น XLT นะคะสำหรับคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ราคาขายจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ส่วนราคาเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ตอนนี้ราคาปรับขึ้นมาแล้วนะ สามพัน บาทนะคะ ฝนจะพาลูกค้ามาชมชุดแต่งนะคะว่าคันนี้ฝนแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปมั่งนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตอนนี้เป็นที่ฮอตฮิตมากๆเลยสำหรับฝากระโปรงสกู๊ปทรงใหญ่นะคะ เป็นตัว อ่าตัวม้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวม้าสีขาวเนาะหรือลูกค้าอยากได้เป็นตัวม้ามัสแตงนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นแบบไหนก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าถัดมาด้านล่างเลย ฝนเปลี่ยนกันชนเดิมออกนะคะ ใส่เป็นกันชน เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ให้กับลูกค้าไปนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบนี้ให้ สาม จุดนะ ไฟตรงนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาสีขาวหรือสีส้มนะคะ ในส่วนของกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ลูกค้าเลือกที่จะเอาเป็นสีดำตัดขอบสีขาวนะคะ ถัดมาด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้ฝนก็จะใส่เป็นตัวไฟมัสแตงให้กับลูกค้าไปนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดครอบนะคะ สีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวดูรอบคันนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ลูกค้าซุ้มล้อนะคะของเขามาในพร้อมกับตัวหน้า F อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบแบบมีหมุดบอกฝนได้นะ เดี๋ยวฝนใส่หมุดให้นะคะ ตัวนี้เราไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะคะ เราใช้เป็นกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยิงซิลิโคนให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของแม็กฝนใส่เป็นแม็กขอบ สิบหก มาพร้อมกับตัวยางแม็กซีเจ็ดร้อยแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ครอบแก้มครอบกระจกฝนใส่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ ในส่วนของด้านบนสุดเลย ตัวนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ ฝนใส่เพิ่มให้กับลูกค้าไปก็จะเป็นราวหลังคาสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้จะเป็นสีดำด้าน หรือว่าจะเป็นสีดำเงินนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยที่ฝนใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ฝนใส่ให้ทั้งสี่ด้านเลยเนาะ เบ้ามือจับครอบเบ้ามือจับกันรอยเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าสังเกตเห็นลายสติกเกอร์ไหมคะ ตัวนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะ ฝนมีให้ลูกค้าเลือก ห้าสิบ กว่าลาย หรือลูกค้าท่านไหนมีลายที่ชอบอยู่แล้ว หรือว่ามีลายในใจอยู่แล้วก็ส่งมาให้ฝนทำให้ได้นะคะอันนี้ฝนจัดให้ทุกรูปแบบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเพิ่มเติมฝนใส่เป็นชุดครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านให้เช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมกับตัวนี้เลย roll bar Outlander นะคะตัวนี้แข็งแรงยึดเจาะกับกระบะ liner เลยนะ ส่วนตัวนี้ครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องมีครอบไฟท้ายสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะลูกค้า เบ้ามือจับฝาท้ายฝนใส่เป็นทรงปลายดาบให้กับลูกค้าไปนะคะส่วนลายสติกเกอร์ฝนก็เพิ่มเติมให้ไปนะคะคำว่า Ranger ตัวนี้ก็ใส่เพิ่มเติมให้นะคะลูกค้ากันชนเดิมที่มากับโรงงานนะคะฝนเปลี่ยนออกนะคะใส่เป็นกันชนเหล็กงานของ Outlander เช่นเดียวกันให้กับลูกค้าไปค่ะมาพร้อมกับตัวห่วงแดงตัวนี้สามารถลากจูงใช้งานได้จริงเลยนะคะส่วนเซ็นเซอร์สี่จุดถ้าลูกค้ากังวลว่ายังใช้งานได้เหมือนเดิมไหมเซ็นเซอร์สี่จุดนะคะตัวนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะลูกค้าในส่วนของตัวนี้ฝนเพิ่มพิเศษให้ก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะกล้องบันทึกหลังเดี๋ยวฝนพาไปดูรอบคันด้านหน้าเลยเนาะเดี๋ยวไปดูภายในคันกันนะคะว่าด้านในจะเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะสำหรับด้านในนะคะตัวนี้ฝนไม่ได้เพิ่มอะไรนอกจากจะเป็นกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังให้กับลูกค้าไปเหมือนที่ฝนบอกนะคะตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะผู้หญิงเราก็ขับได้ง่ายนะคะลูกค้ามาพร้อมกับตัวหน้าจอแปดนิ้วนะคะตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้เลยนะคะตัวนี้เบาะหนังเดินด้ายสีเทามาจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวชมด้านหน้าค่ะ ค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะฝนแต่งเป็นชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ให้กับลูกค้าไปนะคะในส่วนของคันนี้ฝนมีส่วนลดช่วยดาว หนึ่งแสน บาทพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถทักมาหาฝนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า หนึ่ง สี่ สี่ สาม สาม นะคะหรือจะ add คิว อาร์ Code ด้านล่างของฝนนี้ทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝนขอตัวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย